สบายดี กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทางช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนนะพี่น้องเนาะ ต้อนรับเข้าสู่การรีแอคชั่นของสายลมมื้อนี้พี่น้อง ที่จริงนะพี่น้องเนาะ สายลมเองก็มีสองช่องแหละพี่น้อง สำหรับช่องสายลมถิ่นเซโนแฟมิลี่ และก็สายลมถิ่นเซโนแชนแนลพี่น้องเนาะ ช่องนี้เป็นช่องสายลมถิ่นเซโนแชนแนลพี่น้อง จะมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงสงกรานต์ เห็นหลายๆ ช่องหลายๆ คลิปเนาะ มีการเล่นสงกรานต์ช่วงนี้กันแบบสนุกสนานม่วนซื่นเลยพี่น้องเนาะ สำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ว่าห่างหายมาหลายปีเติบ หลังจากที่ว่ามีช่วงโควิดมาพี่น้องเนาะ มาปีนี้เห็นการเล่นการกินเนาะ การเฉลิมฉลองบุญสงกรานต์หรือว่าบุญปีใหม่ลาวปีใหม่ไทย กะถือว่าคึกคื้นพอสมควรพี่น้องเนาะ มื้อนี้สายลมเองได้นำคลิปเนาะ การเล่นสงกรานต์อยู่ที่เมืองไทยมาให้พี่น้องได้เบิ่ง มารีแอคชั่นให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้องเนาะ การรีแอคชั่นการเล่นบุญสงกรานต์พี่น้องเนาะ อยู่ที่เมืองไทย อยู่แถวๆ ถนนข้าวสารนี่แหละพี่น้อง สายลมจะพาพี่น้องไปติดตามชมการรีแอคชั่นในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นพี่น้อง ก่อนจะไปติดตามชมการรีแอคชั่นของสายลมถิ่นเซโน ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนแชนแนล ในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ ต่อไปเชิญพี่น้องไปติดตามชมการรีแอคชั่นการเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ที่ถนนข้าวสารได้เลยนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ถนนข้าวสารพี่น้อง การสาดน้ำสงกรานต์ในบุญปีใหม่ไทย ปีใหม่ลาวนะพี่น้องเนาะ สำหรับการเล่นสงกรานต์นี่ก็อยู่ลาวเฮาก็คึกคื้นเด้อพี่น้อง ปีนี้เนาะ เป็นปีแรกปีทำอิดที่ว่าเพิ่นเปิดเล่นแบบอย่างเสรีพี่น้อง แบบบ่มีการห้ามนะเนาะ แต่ก่อนก็จะเป็นสไตล์แบบว่ามันมีโควิดพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้อันเล่นสงกรานต์ ปีนี้ถือว่าคึกคื้นหลาย บ่ว่าจะเป็นอยู่ลาวอยู่ไทยพี่น้อง ก็คือเห็นนำกันพี่น้องเนาะ มื้อหน้าก่อนสายลมสิมีโอกาส ก็คือว่าหลายช่วงนี้สายลมก็ยังบ่ได้ไปมีโอกาสไปถ่ายคลิปสงกรานต์ หาก็ออกโรงพยาบาลพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ไปไส เป็นพักผ่อนก่อน ก็เลยมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นในมื้อนี้นะทุกคนเนาะ จะพาพี่น้องมาติดตามชมการเล่นบุญสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ถนนข้าวสารพี่น้อง ประเทศไทย โอ้ ตกแต่งสวยงามมากพี่น้อง ถนนหนทางนะพี่น้องเนาะ ว้าว ทุกคน สวยงามจริงๆ พี่น้อง สงกรานต์มาสาดน้ำกันพี่น้อง <laughs> ว้าว ทุกคน โอ้ คนเยอะแยะมากมายพี่น้อง จะเป็นชาวไทยเนาะ ชาวต่างชาติจะออกมาสาดน้ำปะแป้งด้วยกันพี่น้องเนาะ สนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวนะพี่น้องนะ ว้าว คนหลายดีพี่น้องเนาะ ทุกคน ว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง คนเยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง การหลิ้นสงกรานต์อยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องตอนนี้เนาะ สายลมได้นำคลิปมารีแอคชั่นในวันนี้พี่น้อง จะใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องที่เข้ามาแล้ว ที่ว่ายังบ่ทันกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนแชนแนล ก็อย่าลืมพี่น้องช่วยกดซับสไครบ์ให้แน่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีการรีแอคชั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆซะ เทศกาลสงกรานต์ สายลมเองยังบ่ทันมีโอกาสออกไปเที่ยว ช่วงนี้ก็ยังเก็บตัวอยู่ ก็เลยว่าได้เก็บภาพบรรยากาศเอามารีแอคชั่นให้ได้เบิ่งพี่น้องเนี่ย โอ้ จะมีชาวต่างชาติพี่น้องเนาะ ชาวต่างชาติชาวไทยนะพี่น้องเนาะ มาเล่นสงกรานต์ด้วยกัน สงกรานต์มาเล่นน้ำกันพี่น้องเนาะ ให้มันเปียก เพิ่นว่านะ <laughs> ประมาณนี้ทุกคน หลิ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ พี่น้อง สายลมจะพาพี่น้องติดตามชมการรีแอคชั่นไปเรื่อยๆวันนี้ เนื่องในวันสงกรานต์นะทุกคนเนาะ ทุกคน สุดยอดเลยจ้ะทุกคนจ๋า นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแล้วมาเล่นพี่น้อง มีปืนฉีดน้ำ มีหยังมาฉีดใส่กันพี่น้องเนาะ ทุกคนก็ได้ ว้าว ทุกคน มีแต่สาวๆก็น่ารักทั้งนั้นพี่น้อง สาวไทย ชาวต่างชาติพี่น้อง ว้าว สุดยอดเลยทุกคน ทำไมสุดยอดอย่างนี้นะทุกคนนะ พี่น้องเนาะ โอ้ นะพี่น้อง นี่จะเป็นช่วงกลางคืนนี่พี่น้องเนาะ การสาดน้ำบุญสงกรานต์นี่พี่น้อง ช่วงกลางคืนก็เล่นนะ บ้านสายลมก็เล่นกันเด้อพี่น้อง กลางคืนก็ได้เล่นกัน แต่จะมีถนนที่ตอนนี้คึกคัก ที่ว่ามีชื่อเสียงแท้ๆ สำหรับอยู่ประเทศลาวก็คืออยู่ที่หลวงพระบางตอนนี้พี่น้องเนาะ กำลังคึกครื้น จะเป็นถนนแบบนี้แหละพี่น้อง หลิ้นสงกรานต์ ส่วนเซโนนี่ก็หลิ้นอยู่ แต่ว่าอาจจะหลิ้นแบบอยู่เฮือนไผเฮือนมันพี่น้องเนาะ บ้านใครบ้านมัน จะเรียกเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันประมาณนี้ทุกคนเนาะ ตั้งวง <laughs> แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห สุดยอด ออกมาเล่นข้างนอกพี่น้องจ๋า นี่นะ มีปืนฉีดน้ำของไผของมันเลยพี่น้อง ว้าว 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 ทุกคนเนาะ นี่ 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 โอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ การเล่นสงกรานต์นี่เนาะ ที่เมืองไทยนี่ก็ได้เนาะพี่น้อง คนเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องจ๋า สายลมเองก็นำภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนำกัน สำหรับช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนแชนแนล หลังจากว่าที่บ่ได้รีแอคชั่นดนพี่น้อง ลองรีแอคชั่นจักบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จักบาทหนึ่ง เพราะว่าเฮาบ่ได้ค่อยรีแอคชั่นปานใดสำหรับช่องนี้ ว้าว ทุกคน สุดยอดจริงๆ พี่น้อง สวยงามมาก วันนี้อิหยังนี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้น จะเป็นศูนย์ จะเป็นอิหยังต่างๆ เนาะ เป็นบูธเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ทุกคน ติดตามชมไปเรื่อยๆ ทุกคนนะ ยาวๆ เลย กับสายลมในวันนี้ทุกคน สายลมถิ่นเซโนแชนแนลนะทุกคนนะ โอ้โห เจ้าหน้าที่นะพี่น้องเนาะ มาตรวจมาตราก่อนจะเข้าถนนด้วยนี่พี่น้องเนาะ ตามสังเกตจะเข้าไปตามซอยตามอะไรต่างๆ ว้าว เจ้าหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยพี่น้องจ๋า ตอนนี้เนาะ ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่คือกันนะพี่น้องเนาะ คนเยอะแยะขนาดนี้ก็จะดูแลยากเหมือนกันนะพี่น้องนะ โอ้โห มีคนมาถ่ายคลิปเยอะแยะมากมายพี่น้อง ก็เห็นใจคือกันพี่น้อง ว่ามีนักข่าวด้วยพี่น้องเนาะ ช่อง 9 อสมท มาทำข่าวด้วยพี่น้องจ๋า นี่เนาะ ไปเรื่อยๆ ทุกคน ทุกคน ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปข้างใน คนยิ่งเยอะพี่น้องเนาะ เข้ามาตรงนี้ โอ้โห พี่น้องจ๋า ทำไมคนเยอะขนาดนี้ โอ้ บรรยากาศพี่น้องเนาะ ครึกครื้นมากเลยพี่น้อง สุดยอดจริงๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองลาว เราอยู่ที่เซโนของบ้านของสายลมนี่ก็กำลังหลิ้นกำลังมันอยู่พี่น้อง แต่สายลมช่วงนี้บ่อยากเปียกปานใดเนาะ บ่อยากไปทางใด <laughs> อยู่แต่บ้าน มาคลิปรีแอคชั่นในวันนี้ในช่วงสงกรานต์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันทางช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนแชนแนลพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาออกโรงพยาบาลใหม่ๆ เฮาก็เลยบ่อยากไปไสพี่น้องเนาะ อยู่แต่บ้านก่อนเนาะตอนนี้ ว้าว ทุกคนเนาะ สวยงามจริงๆ เลย ทำไมสวยงามขนาดนี้พี่น้อง ฝรั่งก็เยอะแยะมากมาย ต่างชาติเยอะแยะพี่น้อง มาเที่ยวสงกรานต์นี่เนาะ ฝรั่งก็คงจะตื่นตาเลยพี่น้อง เพราะว่าตามที่สายลมคิดเนาะ เพราะว่าสงกรานต์นี่อยู่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแปลก ก็จะบ่มีพี่น้อง บ่มีเทศกาล แต่มาเห็นอยู่ที่บ้านเฮาดีๆ บ้านเมืองไทยเมืองลาวประมาณนี้พี่น้องเนาะ ก็คือว่าอะไรพี่น้องเนาะ สำหรับฮีตคองประเพณีลาวกับไทยมันจะมีอย่างหลายๆ อย่างคล้ายๆ กัน ก็คือการเล่นสงกรานต์เป็นอะไรพี่น้อง ก็เล่นแบบเดียวกันพี่น้องเนาะ บ้านสายลมก็เล่นเนาะ ยามสงกรานต์ก็สงกรานต์ไปสรงพระ สรงหยังมันเนาะ ในวันสงกรานต์ก็ได้ รดสรงผู้เฒ่าผู้แก่นะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ แต่มื้อนี้สายลมเองก็นำคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันในการรีแอคชั่นพี่น้องเนาะ ทางช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนแชนแนลพี่น้อง โอ้โห ทุกคน คนเยอะแยะมากมายพี่น้อง ว้าวเนาะ สงกรานต์มาสาดน้ำกันทุกคน เยอะแยะมากมายเลยพี่น้องจ๋า โอ้โห คนเนาะ ไม่อยากพูดเลยทุกคนจ๋า เยอะแยะมากมายเลยจ้า น้องจ๋า โอ้โห มาสาดน้ำใส่กัน มาเดินเนาะ มาเดินเล่นสงกรานต์พี่น้อง มีปืนฉีดน้ำของใครของมันเลยนะ นี่มาเนี่ย โอ้โห ทุกคน ถือว่าสุดยอดพี่น้อง คนเยอะแยะมากมายพี่น้อง ตอนนี้นะพี่น้องเนาะ ว้าว สนุกสนานจริงๆ เลยนะเนี่ย พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องนะ คนเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ ประเทศไทยกับประเทศลาวพี่น้องเนาะ มีฮีตคองประเพณีที่คล้ายๆ กัน ก็คือสายลมเว้าพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นบุญสงกรานต์แบบนี้พี่น้องเนาะ บุญสงกรานต์ บุญปีใหม่แบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นบุญปีใหม่สำหรับพี่น้องชาวไทยชาวลาวเด้อพี่น้องเนาะ ขึ้นปีใหม่สำหรับชาวไทยชาวลาว สำหรับการบุญสงกรานต์เนาะ การเล่นน้ำแบบนี้พี่น้องเนาะ สายลมเองก็มีโอกาสได้นำคลิปนี้เนาะ มารีแอคชั่นให้พี่น้องได้เบิ่งกันทางช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโน เนื่องจากว่าสายลมเองก็บ่ได้ไปเที่ยวไสวันนี้ เนื่องจากว่าหาก็ออกจากโรงพยาบาลแน่เนาะ คือพี่น้องฮู้นำกันนี่แหละ ก็เลยว่าได้นำคลิปนี้มารีแอคชั่นให้มันเข้ากับเทศกาลนะพี่น้องเนาะ สาดน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เนาะ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องคนไทยเนาะ ขอบคุณพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยมากๆ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะ สายลมเองกะขออวยพรชัยแด่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเนาะ โชคหมานร่ำรวย มีเงินทองใช้ตลอดปีตลอดไปพี่น้องเนาะ เงินใช้บ่ขาดมือแหละ ว่าง่ายๆ ซะเนาะ พี่น้องมีความสุขในชีวิตการงานทุกอย่างเนาะพี่น้อง ความรักต่างๆ อะไรต่างๆ มากมายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สายลมเองก็สิได้จบแล้วพี่น้อง บ่มีหยังหลาย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สายลมเองสิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี